แล้วยังมีเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันสร้างมัสยิดก็สามารถที่จะเบิกงบของประเทศเอาภาษีของคนไทยพุทธไปสร้างมัสยิดได้เห็นไหมคะเวลาที่เขาจะทำอะไรที่มีรายจ่ายเนี่ยเขาแทบจะไม่ต้องควักเงินเลยอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เงินของเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้ควักเงินเลยแล้วอิสลามเก็บเงินค่าตาฮาลาลปีหนึ่งเป็นแสนล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรคะ
โดย
ปีปีหนึ่งเนี่ยเงินเนี่ยที่ได้จากตรงนี้มันเยอะมากเลยอ่ะ
เขาเก็บเงินพวกเรา
แล้วคุณเอาไปทำอะไรคุณเอาไปสงเคราะห์พวกอิสลามด้วยกันหรือเปล่าก็เปล่านี่อิสลามที่เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาได้ตานี้ไหมเขาได้เงินจากตานี้ไหม
ผ่านตานี้ ใช่ ก็ไม่
นะก็ไม่นะ
ลูกหลานเราไม่ได้เรียนหนังสือหรือมีงบจากตรงนี้เลย
แต่เงินตรงนี้อยู่ที่ใครแล้วเงินเป็นแสนล้านต่อปีเนี่ย มันมันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ
นะมันก็เกิดคำถามอะค่ะ แล้วเราจะบอกว่าตาฮาลาล ที่มีหน่วยงานของรัฐราชการนะคะคนไทยเนี่ยที่บอกว่าตาเนี้ยมันไม่ได้สามารถที่จะไปทำอะไรใครได้นะคะ ตาเนี้ยมันทำอะไรใครไม่ได้ตานี้ปลอดภัยอันนี้เราไม่ได้คิดแค่ว่ามันจะมีมือมีอาวุธมาทำร้ายเรานะคะเราไม่ได้มองแค่ตรงจุดนั้นนะคะแต่ภัยอิทธิพลที่มันแฝงมากับตาฮาลาลเนี่ยค่ะ เล่ห์กลต่างๆกลลวงต่างๆที่มันมากับตาฮาลาลเนี่ยค่ะคืออันตรายคือภัยแฝงของมันอ่ะเข้าใจไหมคะ แล้วยังมีข้าราชการมีคนที่ทำงานที่ไปสนับสนุนส่งเสริมเขาอ่ะบอกว่ามันเป็นเรื่องของเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายเราเขาไม่ได้อะไรกับเราเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยมันถูกต้องไหมคะ
ไม่ไม่ทำลายได้ไงอะของแพงขึ้นทุกอย่างเลยแล้วแล้วเขาเอามาติดในทุกอย่างที่เรากินกันนะคะแพงโดยใช่เหตุอะถูกไหม
อันนี้ขนาดชาวบ้านอย่างเรายังคิดได้ว่ามันมาทำร้ายเรามันมาหลอกกินเงินกับเรา
เนี่ย ใช่ อย่างเงี้ยเราจ่ายเงินเพิ่มขึ้นโดยใช่เหตุเลยค่ะเสียเงินเพิ่มโดยใช่เหตุ
แต่ น้องเจนรู้ไหมคะเวลาเราฟ้องร้องเขาอ่ะ
อืม
เขากลับพิจารณาว่าตาเนี้ยไม่ได้เป็นตาที่ปลอดภัยอ่ะไม่ได้ทำอันตรายกับเราอ่ะเขาพิจารณาจากรูปภาพเขาดูจากรูปภาพพวกเราอ่ะจะปัญญาอ่อนมองแค่รูปภาพแล้วได้ฟ้องเขาเหรอคะ
ต้องถามว่ามันติดฟรีหรอ
ค่ะ
มันติดฟรีไหมมันก็ไม่สุดท้ายก็ของแพงขึ้น
ค่ะ
อย่างเงี้ยกินทุกคนกินทุกวันน้ำเนี่ยเนี่ยน้ำเนี่ยมันมีหมู่ไหมคะทุกคนหนูเชื่อว่าไม่มีใครพกขวดน้ำตลอดเวลาหรอกค่ะยังไงยังไงทุกคนก็ต้องซื้อน้ำกินแหละวันละขวดสองขวดในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นขวดเล็กขวดใหญ่อะเนี่ยเราโดนกันอยู่แล้วเนี่ย จากเดิมเคยซื้อขวดเท่าไหร่คะแล้ววันนี้มามาดูตอนนี้เราเสียเราเราเสียเงินเพิ่มขึ้นไหม
ค่ะ
ก็ผลิตภัณฑ์เดิมขนาดเท่าเดิมเพิ่มเติมคือแพงขึ้นเพราะอันนี้
ค่ะ
แล้วไม่ได้ติดฟรี
ค่ะ
อ่า
เขาเอาเอาเปรียบเราเอาเปรียบเรามากๆแล้วทีนี้หน่วยงานราชการผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังจะเพิกเฉยยังจะไม่สนใจนะคะยังจะไม่มาดูและมาจัดการเรื่องแบบนี้เลยเหรอคะยังจะปล่อยให้เขาเอารัดเอาเปรียบคนไทยเราไปอย่างนี้เหรอคะ
แล้ว ทุกคนคะอย่างนี้เราเพิ่มงบไปให้พวกเด็กๆได้ไหมคะเด็กๆที่เป็นอนาคตของชาตินะคะให้มีเสื้อผ้าดีๆใส่ไปโรงเรียนหรือเด็กที่แบบว่าพ่อแม่ติดคุกแล้วเขาอยู่คนเดียวอะค่ะหนูอยากให้มีงบตรงนี้ไปถึงเด็กๆนะคะอ่าอยากให้มีงบตรงนี้ไปถึงเด็กๆจริงๆถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีพ่อแม่แต่เขาเป็นลูกหลานของเราไงเราอยากแบ่งเงินส่วนนี้ไปให้เขาบ้างไปสนับสนุนเด็กๆบ้างบางคนอ่ะไม่มีพ่อไม่มีแม่แต่เรียนหนังสือเก่งอ่ะแต่เขาขาดอะไรรู้ไหมเขาขาดเงินเขาขาดกำลังทรัพย์ เขาเขาขาดแล้วเหมือนเขาอยู่ตัวคนเดียวทั้งๆที่เขาอยู่ในประเทศไทยแล้วเขาเป็นลูกหลานเราอ่ะอ่า
ขาดโอกาส เรากลับเอาเงินส่วนนี้ไปสนับสนุนคนกลุ่มเดียวคนกลุ่มน้อยของประเทศอ่ะที่จ้องแต่จะขอขอขอนะคะ อันนี้คือเขาเอาเปรียบเรามากเลยแล้ว
แต่เงินส่วนนี้ไปเป็นค่าอาหารกลางวันเป็นเสื้อผ้าเป็นรองเท้าให้น้องๆจะดีกว่า
การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ดำเนินการอะไรไม่จัดการอะไรนะคะเท่ากับว่าเป็นการปล่อยให้เขาปล่อยให้เขาเติบโตปล่อยให้เขามีพลังมีอำนาจมากขึ้นฮาลาลก็เปรียบเสมือนอาวุธเนี่ยค่ะอาวุธที่เขาสะสมขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาทำลายล้างคนไทยนะคะมาทำลายวิถีชีวิตของเราด้วยอ่ะมันไม่ได้เพียงแต่เรื่องเงินเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะคะระบบสังคมของเราวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ยมันกระทบไปหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วเรายังจะปล่อยให้เขาลอยนวลอยู่อย่างนี้เหรอคะ
อย่างอย่างนี้มันหมายความว่าบ้านตัวเองอะยังไม่ดูแลไปดูแลบ้านคนอื่นเขาอยู่นั่นแหละ
ไม่เอาใจใส่กับตัวเองปล่อย
ใช่คนคนเด็กคนในบ้านเราอ่ะ
ปล่อยเหมือนกับเหมือนกับเปิดประตูเมืองให้คนอื่นเขาเข้ามาโจมตีเราอ่ะ
เออ ลูกลูกหลานตัวเองยังไงช่างมันไม่มีจะกินก็ช่างมัน
เออ
เออปล่อยไอที่ของคนอื่นอ่ะมีทั้งรถทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วเรา แล้วทุกวันนี้เราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของอิสลามนะคะ
เออ
เนี่ยค่ะขนาดเรายังไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของเขานะคะยังทำกันแบบนี้เลยข้าราชการไทยก็ไม่เห็นหัวไม่ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจกับคนไทยพุทธเลยคิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตนนะคะไม่ได้ออกมาปกป้องไม่ได้มาช่วยกันที่จะดูแลว่าอะไรที่มันถูกอะไรที่มันผิดเลยนะคะระดับปัญญาตุลาการแท้ๆยังไม่ให้ความสำคัญเรายังพึ่งไม่ได้เลยแล้วทีนี้เราจะไปพึ่งใครได้คะ ถ้าเราพึ่งระดับปัญญาตุลาการไม่ได้พิจารณาคดีอย่างนี้เราไม่ได้อะเราจะไปพึ่งใครได้คะประเทศไทยคะ ที่นี่ยังเป็นประเทศไทยอยู่หรือเปล่าคะ